Suzuki RG150 GRAMMA2 นะครับ มีสอง สภาพ ตามสภาพเลยครับ เบื้องต้น ตอนนี้ทำเครื่องติดแล้ว แต่ยังไม่เติมน้ำมันเข้าถัง เพราะว่าถัง ข้างในสนิมเยอะ ถ้าใครเอาไปต้องไปล้างสนิมก่อนนะครับนะฮะ ระบบเบรกต้องเปลี่ยน ระบบ เบรกต้องเปลี่ยน โช้คต้องเปลี่ยน เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่ารอบๆเป็นยังไงกัน ตรงนี้หนึ่งนะครับ ด้านหน้านะครับ ให้ดูด้านหน้าก่อน ชุดสียังสวยอยู่นะ บางจุดนะ มีก่อนมีแตกตามสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ สี ค่อนข้างชัดนะครับ โอเค ล้อเดิม เบรกนะครับ ดูโช้คนะครับ ยังโอเคนิดหน่อย แต่ถ้าให้ดีเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนรางเปลี่ยนซีลเนาะ โอเคมาดู หน้าปัดปกตินะ ใส่สะอาด โอเค ปั๊มบนผมถอดแยกไปเนื่องจากว่า ลูกยางมันรั่วนะครับ อันนี้ถัง มีรอยตามการใช้งานปกติ แต่สีสดอยู่นะ โอเค ดูชิ้นข้างนิดนึงครับ เบาะปกติเลย ค่อนข้างสมบูรณ์เลยล่ะ ไม่มี รอยแมวข่วนไม่มีอะไร นะ ชิ้นข้าง มีซีด เนื่องจาก แดดจอดตากแดดนะครับ โอเค ต่อมา อันนี้ปกติอยู่ในระดับปกติเลย มาตรฐาน อันนี้ ขาพักปกติ ส่วนเบรกหลังเนี่ยต้องเปลี่ยน ปั๊มล่างตัวนี้ โอเค ส่วนท่อเดิมปกติเลย มาจากตัวรถ นี่นะครับ ชุดหลังไฟหลังไม่แตกนะ นี่ มาไล่ข้างกันต่อ เห็นไหมสียังสดอยู่ โอเค นี่นะครับ ดูรอยนะ หลักๆแล้วเป็นรอยแดดกัดทั้งนั้นเลย โซ่สเตอร์เปลี่ยนตามปกติเลยนะครับ ล้อเดิม โอเค เบื้องต้นตามนี้ครับ